สวัสดีครับพี่แบงค์วันนี้เรามีเกมมาเล่นกันอีกแล้วครับซึ่งเกมวันนี้เป็นเกมวาดรูปอสูรครับผม ซึ่งเกมนี้เราเคยเล่นกันแล้วจำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับ
ตอนนั้นเล่นเป็นวาดอ่าพวกเสาหลักใช่ไหมครับแต่รอบนี้เราจะมาวาดพวกอสูรกัน
เสาหลักที่เป็นแบบเสาอะไรเงี้ย
ใช่
ต้นไม้
ใช่ พอใจยังโดยกติกาวันนี้นะครับก็คือให้พี่แบงค์วาดรูปอสูรจากความทรงจำ ให้น้องๆและพี่เล็กทาย ว่าจะทายถูกหรือทายผิดถ้าทายถูก ก็
ได้กิน
ไม่ไม่มีอะไร แต่ถ้าพี่แบงค์ทายผิดนะครับก็จะมีบทลงโทษก็คือ ทาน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 ทาสีนั่นเองครับผมทาสีใส่หน้าพี่แบงค์
อันนี้ เป็นสีอะไรครับ
ก็ก็สีสีวาดรูป
สีวาดรูปสีวาดรูปแล้วมันทาหน้าพี่อีกแล้วเหรอ
ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรคนดูชอบใช่ไหมครับ
โอ้ มันสิวขึ้นเออเออเดี๋ยวคนดูก็ตอบถูกอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เออพี่แบงค์ก็ไม่โดนไงโอเคมา
มาถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มันยากอ่ะ
โชว์ให้น้องๆดูหน่อย
นี่คือใครเอ่ย นี่ใครเล็กคนดู ต่อมา นี่คือ ใคร
ใครวะ
สุดฝีมือแล้วจำได้แค่นี้เนี่ย เอ้ยโอ้โหนี่เห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
โล่
ไม่ใช่โล่ ใยแมงมุมใยแมงมุมโอ้โหกวนอ่ะอันเนี้ยเนี่ยเห็นเนี่ยเนี่ย
รู้อยู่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 ยายแมงมุม มันแมงสาบอะแมงสาบอะ
ไม่ใช่แมงสาบแมงมุม
น้องๆดู มันคือแมงสาบ
แมงมุม แมงมุมครับนี่แมงมุม รู้แล้วเนี่ยใคร
แมงมุมมันมีแปดขา
อ่ะ
แมงมุมมันต้องแปดขาเนาะน้องๆน่ารู้กัน
อันนี้ไม่กี่ขา
เนี่ยมันแมงสาบเพราะว่าจุดประสงค์ผิดพี่เล็กให้ผิดครับผม
โอ้ โอ้
อย่างน้อยอ่ะแมงมุมมันต้องมีแปดขาไม่ใช่แมงสาบอย่างนี้
โอ้ก็ดูก็รู้แล้วว่าลุยอ่ะ
ในเมื่อเถียงว่าเป็นแมงมุมเขาจะวาดแมงมุมเวอร์ชั่นพี่แบงค์ให้นะครับ
เดี๋ยวสิวขึ้นนะเว้ย
ไม่เป็นไร อืมพอก็ได้ แมงมุมเวอร์ชั่นพี่แบงค์
เสร็จแล้ว นี่ก็คือ ใคร
ปลาหมึกสาวทาโกะจังครับ
โอ้ไม่ใช่ปลาหมึกสาว
อ่าอ่ะข้อนี้ไม่แกล้งเพราะมันเดาง่ายมากนะน้องๆน่าตอบได้ทุกคน มีหกแขนแถมปลาลูกบอลคือ มารุโกะมารุโกะจังนั่นเอง
ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่มารุโกะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ซึซามารุจัง
เย
ใช่ไหม้ใช่อยู่แล้วแหละมันมีหกแขนนี้มันเดาง่ายข้อนี้ไม่อยากจะแกล้งเพราะดูตั้งใจวาดอยู่
เออ เอา เสร็จแล้วครับ ชวน ภูมิใจมาก อสูรตนนี้
เดาง่ายมาก
ใช่แล้วน้องๆ
ๆดูจากลายสามเส้นที่ตานะครับ
<laughs> นี่คือ
อาคาสะอะ
เอ อากาสะนั่นเอ
แล้วนั่นนั่นทำท่าอะไรนะปางห้ามญาตินะ
ง ไงกำลังต่อสู้ไง ต่อสู้ไงทำท่าแบบพร้อมอ่ะ โอ้ เสร็จแล้ว
ดึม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 
นี่ไง ตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้ง เอา ตอบมา
ง่ายมากคนนี้
ใคร
ใครๆก็รู้จัก
ใคร
ไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสันครับผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่หัวหน้าใหญ่
ดูแล้ว
นี่คือใครตอบ
หมูสันนะ
อ่าถูกต้องครับมุซันไง นี่อะไรเราถูกเนี่ยไมเคิลแจ็คสันเฮ้ยมุซัน มา ตอบได้แน่นอนตัวนี้ เอา หน้าตาอุบาทแบบนี้เนี่ย
ออกมาจากไหทองคำด้วยน้องๆตอบกันได้ไหมครับแต่พี่ว่ายังไงก็ได้แล้วเนาะหน้าตาอย่างนี้ออกมาจากไห
เออ เออเหมือนเนี่ยนี่เหมือนมาก
คำตอบก็คือ ตำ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  เกโกะครับ
เย้ถูกต้องครับวัดเจโกะเองเจโกะของพ่อ
โอเค
เอ้า
ปีศาจหกตา มันรู้อยู่แล้วอ่ะไม่สนุกเลยคือแต่ละตัวมีเอกลักษณ์ของตัวเองอะเนาะทำไมหน้าต้องยาวขนาดนั้นนะ แล้วทำไมตัวนี้ตัวมันสั้น
เขาเป็นคนตัวเล็กไง มันจำได้แค่นี้มันยากวาดยากอ่ะ
แต่กันนะครับเอกลักษณ์เขาหกลูกตาโคคุชิโบครับผม
เย้ถูกต้อง
อยากระบายสีพี่แบงค์อ่ะดูดิพี่เตรียมตั้งสี่ขวดเนี่ย
เออเดี๋ยวก่อนสิใจะเย็นใจะเย็นใจะเย็นไม่ได้ระบายหรอก ครับ
หน้าหล่อซะขนาดนี้ แถมข้างๆมีอะไรนะ
เอ้ย
แมงมุมตัวที่สองเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ อันนี้มัน spoil กันชัดๆเนี่ยคุณ
<laughs> เอ้าใคร
ขอตอบนะครับ แกล้งตอบผิดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อะโดมะครับผม
โอ้ถูกต้องเย
จริงๆแบบไม่ต้องพยายามแบบ
้
spoil แบบวาดอันนี้ก็ได้นะผีเสื้อก็ได้นะ
โดมะ มาครับ
ดูความไม่เท่าเทียมนะครับน้องๆ ตัวละครที่ตัวเองชอบนี่วาดสวยเชียวาดเหมือนสุดๆแต่ติดใจอยู่นิดนึงติดใจอยู่นิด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 เดียวเลย
เออ
มันมันคืออะไร
รถไฟไง
เดี๋ยว
รถไฟ
รถไฟอีกแล้ว
เอามันจะได้รู้ไงภาครถไฟไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยมีหลับด้วยเนี่ยเออ
เออ
เอาต่อมา
คำตอบนะครับ เอ็นมุครับผม
ถูกต้อง
ดูนะครับ วาดมาทุกรูปแปดตัวที่ผ่านมาหน้าตาอะไรก็ไม่รู้ แต่ตัวที่ตัวเองชอบที่วาดถ้าสวยเชียวน้องๆตอบกันได้กี่ข้อบ้างครับผมส่วนพี่เล็กวันนี้ตอบได้เจ็ดผิดไปหนึ่งจริงไม่ผิดหรอกตอบได้แปดข้อเลยน้องๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ
ถ่ายคู่จิ้น
หาคู่จิ้น
ถ่ายคู่จิ้น
จริงเหรอน้องขอมาเยอะเหรอ
คอมเมนต์โคตรเยอะเลย
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปขอดูลองคอมเมนต์มาดูอีกรอบนึงเดี๋ยววันนี้พี่จะนั่งอ่านคอมเมนต์ดูนะครับก็ยังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมส่วนวันนี้
ถ่ายคู่จิ้น
ไปแล้วบ๊ายบาย